มุมนี้สวยมากถ่ยรูปให้หน่อยสิแต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยล่ะหนูว่าไงนะคะป้าป้าเราแค่ถามดูบางอย่างถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครว่าป้าโอ้ยเอาเถอะจ้าคนณเขามองมาคงคิดว่าหนูขายเล่นแต่งตัวว่าแบบให้ดูฟรีดูง่ายอยากจะอ่อยผู้ชายซะจนดูไร้ค่าป้ารู้ไหมเนี่ยความคิด แบบเนี้ยแหละที่ทําให้ผู้หญิงดูไรคะ่ะผู้หญิงต้องเรียบร้อยผู้หญิงต้องมีชิดนะจึงจะดูมีค่ะอ๋ออยากจะอาจเปลี่ยนคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่ความมั่นใจอยากจะใส่อะไรก็ควรได้ใส่ไม่ใช่หรอ,อมีความสุขกับตัวเองไม่ได้ทาเพื่อเพจทอมองเป็นแฟชั่นนาะอย่าไปคิดต่ตําตมนี่แกกิริยาสอดถึงสก,กุล ปรดยุทำตัวแบบสผุน <G ül> ต่อยใส่ผ้าถุงน,นุ่งยาวถึงตาตุม่มแต่ปาก <G ül> พลอยไม่หยุดก็ไม่ช่วยเออ <G ül> ได้เด็ก <G ül> สมัยนี้อ <G ül> ดีตป่วยมากก็หุบปาก <G ül> <G ül> <G ül> มารยาทยรู้จักไหม